มันเกินไปปะวะ ทำไมการเดินทางของเรา มันถึงไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ไปซะทุกครั้ง จะต้องพังกันทุกทริปเลยเหรอ ท้อใจชิบหาย
เราเป็นผู้รอดชีวิต3คนที่อยู่บนเขานี้ใช่ไหมเนี่ย ลงไหมล่ะขึ้นไปก็ไม่เห็นอะไรหรอก
และสวัสดี นี่ช่อง Away From Home ช่องท่องเที่ยวที่โชคร้ายที่สุด กี่ครั้งแล้วที่ต้องมานั่งเขียนสคริปต์ปลอบใจตัวเองตอนจบซ้ำๆ กี่ที่แล้วที่ต้อง plan ทริปใหม่เพื่อที่จะกลับไปซ่อม แต่บอกเลย ต้องไม่ใช่ที่นี่ ครั้งเนี้ยเราจะไม่ยอมอีกละ
ไปอีกหน่อยก็ได้ไป
ไม่ว่าจะยากแค่ไหน
อีกนิดนึง
ต้องแลกด้วยอะไร หรือวิธีไหน เราจะเอาชนะโชคชะตานี้ให้ได้ เราจะไปให้ไกลที่สุด สูงที่สุด ไม่ว่ายังไง เราจะต้องไปให้ถึงปลายทางที่หวังไว้ นี่คือการเดินเขาที่สูงเกิน 3,000 เมตร ครั้งแรกในชีวิต มาจะเล่าความดันทุลังทั้งหมดให้ฟัง กับการพิชิตความสูง 3,422 เมตร ที่ Hehuanshan ประเทศ Taiwan ตอนนี้เราอยู่ที่ซันมูนเลค ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดใน Taiwan กำลังเตรียมตัวที่จะไป Hehuanshan หรือภูเขาเหอหวนที่จังหวัดหนานโถ ของที่เราเอาไปมีแค่ trekking pole น้ำ แล้วก็ขนมไว้เติมพลังระหว่างทางนิดหน่อย วิธีการเดินทางเราเช่ารถพร้อมคนขับ และเนี่ยคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราขึ้นยอดเขาได้สำเร็จ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะ เราต้องใช้เวลาเดินทางจากซันมูนเลคไปถึงจุดเริ่มเดิน เป็นเวลากว่า 3 ชั่วโมงครึ่ง นี่เป็นเหตุผลที่เราเลือกเช่ารถพร้อมคนขับ เราไม่อยากใช้แรงอย่างเปล่าประโยชน์ไปกับการเดินทาง จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากหรอก ประมาณ 87 กิโลเมตร แต่ด้วยความที่เราต้องนั่งรถขึ้นเขาที่เป็นทางชันคดเคี้ยว ไต่ระดับไปที่ความสูง 3,000 กว่า มันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานอ่ะ และถนนเส้นนี้ยังเป็นถนนหลวงที่สูงที่สุดใน Taiwan อีกด้วย ระหว่างทางเราจะแวะจุดพักรถเพื่อซื้อข้าวกล่องขึ้นไปกินก่อนเริ่มเดิน จุดนี้มีร้านสะดวกซื้อ ใครจะมา trekking ขาดอะไรแวะซื้อตรงนี้ได้นะ พี่คนขับรถของเราบอกว่าจุดนี้ยังมีสตาร์บัคที่อยู่สูงที่สุดใน Taiwan ด้วย ถามว่าเราตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้ไหม ก็ไม่
ชดหมจกกระเทียมยม บะหมี่มด ไถหนาน ชะมดขาว ซนจัง
หัวจะปวด
ว่าไง ไข่เหรอลูก
เราใช้เวลากับการรอข้าว ซื้อของ ทำธุระส่วนตัวกันนานพอสมควร เกือบ 40 นาทีผ่านไป เริ่มเห็นเค้าลางของความซวย ต้องรีบหน่อยละ ไม่งั้นบรรลัยแน่
ดูเมฆ ครึง
ออกมาจากจุดพักรถเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่ ฝนก็เริ่มตก ตอนนี้ทั้งภูเขาถูกคลุมไปด้วยหมอก เหมือนแกล้งกันน่ะ ตลอดทางฟ้าโคตรใส พอใกล้ถึงแม่งเอาเลย แต่ด้วยความที่ภูเขามันสูงมาก ตอนเนี้ยเราอยู่สูงกว่ายอดดอยอินทนนท์เกือบ500 เมตรแล้ว รถเราเริ่มขึ้นมาถึงจุดที่สูงกว่าหมอกคลุมภูเขาอยู่ ทำให้เราพอที่จะได้เห็นความสวยงามของ Hehuanshan อยู่บ้างอะนะ ได้นั่งกินข้าวเที่ยงกับวิวแบบเนี้ยก็ไม่เลวอะ แต่ความสวยงามเนี่ยก็มาพร้อมกับความกังวลมากๆ ว่าเราควรจะเดินขึ้นไปหรือเปล่า ตอนนี้ถึงฝนจะหยุดแล้ว แต่ฟ้ายังปิด หมอกทึบ ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิลดลงเร็วมากเกือบถึงเลขตัวเดียวแล้ว ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยมันแค่บ่ายสองเองนะ เราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะฝนตกอีก หรือไปถึงขั้นพายุเลยก็ได้ เพราะนอกจากเราแล้วมีอีกถึง 5 ชีวิต และ 3 ใน 5 ไม่เคยเดิน trekking มาก่อน แต่พวกเราลงความเห็นกันแล้วว่า ไหนๆก็มาถึงนี่ละ ก็อยากจะลองกันสักหน่อย เพราะงั้น ลุยกันเลย
ไป
จริงๆนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เริ่มเดินด้วยความกังวลเต็มไปหมด ไม่มีความตื่นเต้น ไม่รู้สึกสนุก ได้แต่หวังว่าเราจะไม่โชคร้ายจนอันตรายไปกว่านี้ ถ้าลองดูดีๆ ตอนนี้ไม่มีใครตามเรามาเลย ทุกคนเดินสวนเรากลับไปที่จุดเริ่มเดิน นั่นแปลว่าจะมีแค่เรา6 คนเท่านั้นกำลังเดินขึ้นความสูง 3422 เมตร Hehuanshan North Peak ในวันที่อากาศแย่ๆแบบเนี้ย อีกอย่างหนึ่งที่ตกใจ ที่นี่แค่เริ่มแม่งก็เป็นทางชันละพอถึง 100 เมตรแรก ก็ต้องเริ่มไต่เชือก นี่แม่งแทบจะเป็นการปีนเขาอยู่แล้ว
เฮียใช่ปะเนี่ย
มันชันซะจนเราคิดว่ามาเขาผิดลูก หรือเดินมาผิดทางหรือเปล่าวะ
สามคนนั้นถอดใจแล้วมั้งน่ะ
เอาไม้มา
จอกนั่น
ใช่สำหรับเรามันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่มันทำให้เรารู้สึกผิด กับ3คนนี้มากๆ
จับเชือกทางซ้ายมือ
เราว่าที่นี่มันยากเกินไปสำหรับคนที่เดินเป็นครั้งแรกและไม่ได้ออกกำลังกายมา
นี่ระวังนะ
อย่างน้อยก็ไปจุดชมวิวแรก นี่จริงเหรอ ถึงแล้วเหรอ ครับ
มากูเจอพามึงมาเจอรสชาติชีวิต
เขาพาลงไหน
ลงเหมือนขึ้นนี่แหละ
เราเลยตกลงกันว่าถ้ามีใครไม่ไหวให้เดินลงได้เลยไม่ต้องฝืน
ฮึบ
มาถึง200เมตรแล้ว ก็ยังต้องไต่เชือกกันต่อไป
ฮะ อย่าแหกปากพร่ำเพรื่อนึกว่าเป็นอะไร
200 เมตรแรกที่ให้ความรู้สึกเหมือนเดินมาไกลเป็นกิโล ตอนเนี้ย3คนนั้นหายไป น่าจะเริ่มเดินกลับกันแล้ว ทั้งภูเขาเหลือแค่เรา3คน เรายังรั้นที่จะไปต่อทั้งที่สภาพอากาศแย่ลงเรื่อยๆที่นี่ไม่ใช่เชียงใหม่ Taiwan ไม่ใช่ปากซอย เราอยากลองพยายามไปให้ไกลที่สุด สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
เราเป็นผู้รอดชีวิต3คนที่อยู่บนเขานี้ใช่ไหมเนี่ย
รู้ทั้งรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราสู้ด้วยอยู่เราไม่ชนะหรอก มนุษย์กระจอกกระจอกอย่างเราเอาชนะธรรมชาติไม่ได้ อุณหภูมิลดลงจนถึงเลขตัวเดียวแล้วลมแรงจนพัดไม้เดินป่าเป็นเสียงขลุ่ย ฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรคือคำว่ากล้าหาญในสถานการณ์แบบนี้ กล้าที่จะเดินต่อไปให้ถึงไม่ว่าใครจะเป็นยังไงหรือจะเกิดอะไรขึ้น
ไปอีกหน่อยก็ได้ไปอีกนิดนึง
หรือกล้าที่จะหยุดแล้วพาสองคนนี้กลับลงไป ถ้ามาคนเดียวเราไปจนสุดทางแน่ แต่เนี่ยคนหนึ่งก็แฟน คนหนึ่งก็น้อง นี่แหละมั้งที่เขาชอบบอกกันว่าธรรมชาติจะสั่งสอนเราเอง
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง ฝนตกหนักมาก
ขึ้นไม่ได้ถึงแค่700เมตรเนาะ
แปดนะ
0.78หรอ
แปด
800 เมตร
800
อีกนิดเดียวก็จะถึงจุดชมวิวแรก
ตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลย
พรุ่งนี้ ถ้ามีโอกาสจะขึ้นมาใหม่ดูกันใหม่ตอนเช้าว่ามาได้ไหม ไป
เจ็บใจชิบหาย เราจะกลับที่พักกันก่อน ซึ่งอยู่ที่ฉินจิ้งฟาร์ม ห่างจาก Hehuanshan North Peak เนี่ยแค่30 กิโล
เราไม่ต้องไป Hehuanshan ก็ได้นะจริงๆ
มึงปลอบใจตัวเอง ตอนนี้ก็ได้แต่รอเวลาให้พระอาทิตย์ขึ้น เราจะทิ้งทริปในช่วงเช้าแล้วขึ้น Hehuanshan อีกครั้ง แม่งแย่กว่าเมื่อวานอีก ตาม plan เที่ยวเราต้องไปไทเปแล้ว ถึงอยากจะอยู่ต่อแต่เราคงเอาความต้องการของตัวเองไปยัดเยียดให้คนอื่นไม่ได้เราออกมาไกลจาก Hehuanshan เกือบ300 กิโลเมตรละ ก็หวังว่าสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆจะเยียวยาเราได้นะ
แค่นี้เหรอ
นั่งรถมาตั้งนาน
หมดแล้วเหรอ แค่นี้จริงดิ
309 กิโลเมตร คือระยะทางจาก Hehuanshan มาถึงจิ่วเฟิน สถานที่ท่องเที่ยวที่คนเขาฮิตกัน แต่เรากลับรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษ หรืออาจจะเพราะความผิดหวัง มันเลยทำให้อะไรๆก็น่าเบื่อไปหมด ตอนนี้เราอยู่ห่างจากยอดเขาสูง 3422 เมตรในฝันนั้นมากเกินไป จนต้องยอมตัดใจละ
ไม่มีใครเขาทำกันนะพี่แตงเอา
ทำอะไร
ทำแบบที่ทำ
ก็บอกแล้วว่ากูไม่ยอม มันเป็นการตัดสินใจเสี้ยววินาทีเมื่อคืนนี้
งั้นพรุ่งนี้ตี 5:30นะพี่ ฝากด้วยนะพี่
กลับมาอีกรอบเหรอ
เออพูดจริงๆเรานั่งรถจากไทเปมากี่ชั่วโมงนะ
สี่
ครึ่ง
สี่ครึ่ง
เราทิ้งทริปหนึ่งวันสุดท้ายในไทเป เดินทางไปเช้าเย็นกลับระยะทางเกือบ600 กิโลเมตร เวลาร่วม8 ชั่วโมง กลับไปที่ Hehuanshan อีกครั้ง
เพื่อที่จะมาแบบ ซ่อม
ใช่
เพื่อ
เพราะถ้าไม่งั้นน่ะ ต้องบินกลับมาซ่อมอะแพงกว่าค่ารถนะ
ก็จริง
การ plan ทริปใหม่แบบเอาแต่ใจตัวเองของเรามันเป็นไปไม่ได้แน่ๆ ถ้าพี่หนุ่มคนที่จะขับรถพาเราไปเขาไม่เอาด้วย นี่แหละ key man ที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ใครอยากใช้บริการพี่คนไทยใจดีที่ Taiwan ไปที่เพจนี้ได้เลยนะ
แต่หมายถึงว่าอย่างที่คุยกันไงมันก็
ลด
ลดความเสี่ยงความอะไรเมื่อวานที่เราคุยกัน
เรารู้ว่ามันเสี่ยง เพราะไม่มีใคร confirm สภาพอากาศได้ แต่เราก็อยากจะลองเดิมพันกับโอกาสสุดท้ายนี้
ก็กูไม่ยอมอ่ะ
นี่มันบ้า
แกก็บ้าที่แกตามฉันมา
คราวนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมาก ทุกอย่างก็เหมือนกับ2วันที่แล้ว แค่มีบางอย่างต่างกันนิดหน่อย อย่างแรกเลย แม่งเหมือนภูเขาคนละลูกกับวันนั้น อย่างที่สองคือครั้งเนี้ยเหลือแค่คนบ้า3คน ส่วนคนปกติอีก3คนก็กำลังเที่ยวไทเปกันอย่างปกติสุข
นี่คือรีแมตช์ที่คุ้มค่าที่สุด
3. จุดเนี้ยครั้งที่แล้วเราไม่ได้แวะ คือจุดเช็คอินที่เขาบอกว่าเป็นถนนหลวงที่สูงที่สุดใน Taiwan ที่ความสูง 3,275 เมตร อ้อแล้วก็ขอซื้อไอเทมเพิ่มอย่างหนึ่ง มีขายอยู่ตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวนี่แหละ มีแล้วไม่ได้ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะ เตรียมตัวกันเสร็จแล้ว ลุยเลย จะบอกว่าต่อให้อากาศดีแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้อะไรอะไรมันง่ายลงนะ แม่งยังชันจนท้อเหมือนเดิม
ภูเขาเหี้ยอะไรปีนไต่เชือกตั้งแต่100 เมตรแรกสัตว์
บ่นไปงั้นแหละ เราพาตัวเองมาถึงที่เนี่ย ก็เพราะต้องการเจออะไรแบบนี้อยู่แล้ว นี่แหละสิ่งที่เราโหยหาที่สุดในทริป Taiwan ครั้งนี้ ไม่น่าเชื่อนะ แค่วันเปลี่ยน อากาศเปลี่ยน ความรู้สึก บรรยากาศการเดินมันเปลี่ยนไปหมดเลย ความอันตราย
ที่พักที่เดิม
ความกังวลจาก2วันที่แล้วมันหายไปหมด มันเหลือแต่ความสนุก มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด เอาให้คุ้มค่ากับการดั้นด้นกลับมาอีกครั้ง
800
เมื่อวันก่อนเรามาถึงประมาณนี้ แต่วิวไม่ใช่แบบนี้
ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม แม่งโคตรเหนื่อย Hehuanshan เป็นภูเขาที่ชันมากๆ แต่พอหยุดแล้วได้มองดูวิวรอบๆ มันเหมือนพลังถูกเติมกลับเข้ามาตลอด มันสวยสุดๆไปเลยอ่ะ
เป็นไง ตัดสินใจถูกหรือผิดที่กลับมา
ว้าวเยี่ยๆนะ
อีก100 เมตร ครบโลแล้ว โลแรกจะมาแล้ว
ใครที่ชอบเดินเลียบสันเขามากกว่าเดินในป่าทึบ ชอบชมวิวแบบ 360 องศา เราก็อยากแนะนำให้ลองมาเดินที่นี่ดูสักครั้งนะ รับรองว่าคุ้มกับเหงื่อทุกหยดที่เสียไปแน่นอน
เราต้องเดินอีก1 โลถึง North Peak นะเพิ่งครึ่งทาง 1.1
อีกแค่ 300 เมตรสุดท้ายทริปนี้ก็จะจบลงแล้ว เราแม่งโคตรดีใจที่ยอมทิ้งทุกอย่างแล้วพาตัวเองกลับมาที่นี่จนได้ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้รู้สึกว่าถ้าไม่ได้กลับมาวันเนี้ย เราคงเสียใจมากแน่ๆ
เฮ้ยมีดอกไม้ไหม
แต่การขึ้น Hehuanshan 2 ครั้งติดๆกัน ทำให้ร่างกายเราก็เริ่มออกอาการเหมือนกัน
เป็นไรอะ โยคะกลางเขา
แต่ก็ไม่ใช่เวลามาทำตัวสะง้อสะแงนะ รีบไปปิดจ็อบนี้กันดีกว่า อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว หรือไม่นิดวะเราเดินกันสนุกจนลืมไปว่าเราอยู่ที่ความสูง 3,000 กว่า นันเองก็เริ่มหายใจไม่ทัน เห็นไหม บอกแล้วว่ามีเราไม่ได้ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะ
รู้ไหมเราอ่ะ จากผ้าห่มปกแล้วมาอันนี้เลยนะ โคตรโหด ไอ้เคียนี่3,400นะ นิดเดียวน่ะ ตรงนี้
ใกล้จะถึงแล้ว ยอด Hehuanshan North Peak ระยะทาง 2 กิโลเมตร ที่เหมือนกับเดินมาเป็น10 โล
โคตรเดือดอันเนี้ย จับมาไอ้ต้นไม้ข้างๆ ไม่ใช่รากตัวต้นมันอะฝนตกนี่บรรลัยเลยตรงเนี้ย มาจากนู่น มาโคตรไกล
คุ้นๆไหมฝั่งเนี้ย
ช่วงเนี้ยมันก็เป็นปกติของยอดเขาที่จะเป็นช่วงที่ทางชันที่สุด
ทางนี้ จิตตานัน นี่มาตรงนี้ นี่ไง เนี่ยหลุมเนี่ยเห็นไหมเออ
ไปข้ามไม่ถึงอ่ะ นี่เหรอ
ปลา
ใช่
นั่นแหละ แล้วก้าวมาอีก
ขาพาไม่ถึงพี่แจ๊ค
น้องมันเหลี่ยมนี้
นี่เหรอ
นี่ดูเมียกูเป็นไง ขิงแม่งสักหน่อย
มองหน้าด้วยเมื่อกี้
ไม่ใช่
1.9 แล้ว
พอมาถึงนี่แล้วนึกย้อนกลับไป ใครมันจะไปเชื่อวะว่าเราจะมาถึงจนได้ คิดคิดดูแล้วจากสภาพอากาศวันแรกที่เรามา โอกาสที่จะขึ้นถึงยอดเขามันเป็น 0% ด้วยซ้ำดีใจจริงๆ ที่เราไม่ได้ยอมแพ้กับโชคชะตานั้นไปซะก่อน และยินดีด้วยนะทุกคนในที่สุด
ถึงแล้ว Hehuanshan North Peak ถึงแล้ว
การเดินทางใน Taiwan ร่วมๆ1,000 กิโลครั้งเนี้ยก็จบลงอย่างสวยงาม อย่างว่าแหละนะ อะไรที่มันได้มาง่ายๆ มันไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องขอบคุณสองคนนี้ด้วย เรารู้ว่าเราเอาแต่ใจตัวเองมากๆ แต่ก็ยังบ้าตามมาด้วยกัน ยังไงก็แล้วแต่ ตอนนี้เราพิชิตความสูง 3422 เมตรได้สำเร็จแล้ว ทริปนี้ก็คงต้องจบลงเท่านี้แหละ รีบกลับไทเปไปสมทบกับ 3 คนที่เหลือดีกว่า
นี่กูขึ้นมาทางนี้เหรอเนี่ย
แล้วสุดท้ายที่อยากจะบอกนะ bye bye Hehuanshan การเดินป่าในต่างประเทศครั้งแรกที่เราจะไม่ลืมเลย